นะ
ไม่จำเป็น
โอ้โหข้าวหลามมาแล้วเว้ย
อะไรตุ้ยเนี่ยอะไร
ห่อหมกมาแล้วเว้ยห่อหมก
เขาตอบแล้วได้ยินเขาตอบพอหอ หัวหน้าชาวเกหัวหน้าตุ๊ก
จริงไม่เก่ง
นี่นะ
ทำทำซีนที่แบบมีด
พี่พี่พี่ไปง่ายๆ
เฮ้ยตอบจำพี่หน่อยพี่หน่อยก็ตอบอย่างว่าว่าไอ้นั่นคืออะไรเทียนพรรษาที่อยู่กับหลวงพ่อปากแดงใช่ป่ะ
อ้าวเงียบนี่ว่าชุดยิงป่ะ เอส เอส เอส
เอส เอส ดับเบิล โอ ทีชูดยิง
อ่ามันเขียนว่าชุดเลย
อ่าอ่า
ชุดก็มีแดงน้ำเงินน้ำเงินแดงไอ้
น้ำเงินเขียว
เออนั่นแหละ แดงเขียว
เมนทอนเมนทอล
สูตรเย็นเออมีสูตรเย็นกับสูตรแรง
เมนทอนน้ำเงินก็เป็น light แดงก็ดู normal
เดี๋ยวพี่ไม่รู้ว่ามีบุหรี่ชื่อหลังนี้ป่ะ
แล้วยายาเส้นก็มีแมวแดงแมวเขียวอีก
แมวแดงแมว
นี้บอกว่า ลักษณะขยี้บุหรี่ด้วยตีนบ่อย วิมันมันจุกไม่เคยจุกไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันมีบุหรี่อย่างนี้ออกมาที่เป็นพวกรุ่นรุ่นย่อยอะไรเนี่ยพี่พี่ออสพูดอยู่ไลท์อัพเท็กซัสชูดไม่รู้จัก
ไลอัพ มีไลอัพมีชูด สามสิบกว่าบาท
ก็เลยเรียกมาดู
มีเกรดนึงมีเกรดนึง
เออเออแต่อีเนี่ยอีโรคอะไรที่เมื่อคืนวีสิบออกอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อ้วนป่ะ
ที่ตอนนี้ไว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 รัสอะไรระบาด
อ๋อ
อ้วนใช่ไหม
ที่
น้ำเหลืองฮะ
อ้วนป่ะพี่
อ้วนที่นั่งนั่งอยู่
ที่แบบบวมๆขาใหญ่ๆตัวใหญ่ๆอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อะไรที่ที่ติดทางหมูอะไรป่ะ
ไอต่อวีสิบเป็น
นี่ป่ะที่มาทางหมูอะไรป่ะ
ไม่ผิดเลย เนี่ย
เขาบอกว่ามันเป็นแสลงไก่แสลง
ค่ะ
เป็ดอะไรเงี้ยเยอะ
no sale under Texas ยูเอส
ไม่ใช่เกา
เอ
คว้า หาโอกาสจับ
มันยุ
เขาบอกว่ามัน
มือจุ๋มนะ
ใช่เมื่อกี้ผมเป็นคนเห็น
แสลงแบบทำให้
คว้านะคว้าโอ้โหวับวับเลย
ท่อน้ำเหลืองตัน แล้วก็ไม่มีไหลแล้ว
ก็จะพลิกเมื่อกี้ผมก็จะให้เขาดูตรงนี้
มันจะตันแล้วมันก็จะ
ว้าว
มันก็บวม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 
จังหวะนี้ไม่ได้ไม่ได้ปีหน้านะ
วิธีรักษาคือขันชะน็อก
โรคใหม่มาเยอะมาก
ออสโบตัน
มันมีวิธีรักษาคือขันชะน็อก
ออนวนตัน
ผมไปดู ป้ากลัวโคตรแล้วขัน
คันชนคันชนกคืออะไรคะ
เออได้มาไหม
ฮะ
ได้มาไหม
ก็ขันรัดอ่ะ
พันผ้า
ไม่บอก
ออสบอสซี่
แล้วก็ ขันขันขันเพื่อให้มันแบบ
ออสบอสซี่
บีบบีบบีบให้น้ำเหลือง
ไม่ใช่มันก็ต่าง
ไม่
มันขึ้นออก
เออเอาบอล
ให้น้ำเหลืองมันแบบไม่แบบมีที่ไปอ่ะแบบออก
ไปอ่ะ
นี่มันไม่เขียนนะว่ามันเตือนอะไรอ่ะ
เหมือนคั้นมะพร้าวพี่
โอ้
คั้นน้ำเหลืองออกไปอย่างเงี้ย
เอเลนี่คืออะไร
คือตีสิบอะฮะไม่เมื่อเมื่อคืนรีบนอนกลัวออกกองไม่ทัน
กินไป
เคยไปดูที่วัดพระไอ้วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยหนักขันขันเนี่ยเขาร้องน่ากลัว
โค้ช ก็ประมาณผลิต
โอ้เอาเอา
อ๋อแต่หมอคนหมอคนนี้อยู่เคลมว่าเขาเป็นรายแรกของโลกเลยนะ
ภาคไทยเลย เราอ่านว่าเทคตัดไฟออกก็โอเคแล้วพี่
วิธีขันเนี่ยนะ
อืม
ไปดูที่วัดพระบาทน้ำพุ
อันตรายหมดอ่า
แสดงว่าวัดเขา
โอ้โห
นั่นน่ะสิ อาจจะเป็นหมอคนนี้ก็ได้
ไม่เขาอยู่โรงน่าจะอยู่โรงพยาบาลเอกชนด้วยซ้ำไป
ไฮโซหรูๆค่ะ
เขาบอกว่ารักษาขาข้างหนึ่งอะข้างละสี่หมื่น
อุ้ย
นั่นผ้าขาวม้าสี่ผืน มัดใหญ่เลย
พระบาทน้ำพุ น่ากลัวเนาะมีโรคใหม่ๆมาเต็มเลยตั้งแต่โรคร้อน
ดูรองเท้ามาว่า
ไม่ใช่โรคเก่าแต่ว่าเราไม่เราเราห่างมันเท่านั้นเองตกใจ
ดูตีนด้วยนะ ตีนแน่
เวลากินอะไรแล้วมันแสลงนิดนึงมันบวมขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลยนะ
น่ากลัวว่ะ
เด็ก
ไอ้พี่พี่หน่อย
สองเดือนยังเป็น
น่ากลัว
เช้าดูเร็วเป็นเปล่า
แล้วแบบเป็นขาเป็น
น่ากลัวไอ้ต่อจะโดนก่อน
บอกว่า
มันไปกองอยู่ตามข้อหรือเปล่าคะ
กลัว
เฮ้ย
กินเป็ดกินไก่
ดูดบุหรี่แล้วเจ็บตีน
เออไก่บ้าง
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
แปลว่าเป็นเป็นเป็นเพราะว่าไอ้ไก่ที่ฉีกสารเคมีป่ะ
เล็บขบแตก ไปเล็บขบน้องดู
ไม่เกี่ยว คือ เหมือนไอ้ ขนาดว่ามีคนหนึ่งอ่ะรักษาหายแล้วนะ แล้วเป็นอีกอ่ะแล้วไปถามอีกว่าไปกินสรุปก็แพ้เป็ด ก็ ไปกินน้ำซุปเป็ด ก็ยังเป็น
เพราะว่าถ้าเป็นพวกพวกเกาต์อะค่ะที่คนแก่ๆ ก็คือไอ้พวกปลายปีกเป็ดอะไรที่เขาไม่ให้กินเป็นเกาต์แล้วก็คือมีเป็นในข้อเหมือนกัน
แล้วมันบอก นี่คือเหมือนแบบ
เพลงเลยพี่
ไม่ใช่ภูมิแพ้
เพลงที่เสียงหายป่ะ
คือแสลงเขาบอกคนละแบบกัน
ชุดนี้เลยเพลงเพลงอะไร
แพ้นี่คือแบบเวลากินไปแล้วคือกาแฟคันอะไรอย่างเงี้ยแต่แสลงก็คือเหมือนแบบว่า กินไปแล้วมันก็ไปกระตุ้นอะไร
ไปปฏิกิริยากับกับเคมีในร่างกายคนนั้น
นะ
อุ้ยน่ากลัวว่ะไอ้ต๋องระวังไว้
ไหนไหนบุหรี่ผมไปไหนแล้ว
อะไรครับพี่ ทำไมต้องผมคนเดียวที่ระวังอ่ะ
ดู ไม่ใช่มันมีโอกาสไงเพราะว่าไปแบบว่าอะไรนะพี่ต๋องพี่บอกก็บอกกินเป็ดกินไก่แล้วมันแสลงแล้วมันก็แบบว่าอ้วนน้ำเหลืองมันลงไปกองอยู่ตามข้อเป็นจุด
ไม่ได้ครับ รู้เลยเรื่องอะไร
เมื่อคืนตีสิบดูตี
พร้อมพร้อม
ตีสิบ
สิบ
ไม่ได้ดูเหมือนกัน
ระดมเอาเก็ตเลยสองเพลงเลยใช่ไหมมันเป็นมันเป็นเมเล่ใช่ไหม
แล้วแล้ววิธีวิธี วิธีรักษาเขาแบบขันชะเนาะอ่ะให้แบบน้ำเหลืองมันไหลกลับไปที่อื่นนะไปกองเป็นก้อน
โชว์เลย
น้ำเหลืองเสีย
เดี๋ยวถาม
เป็นโรคเกี่ยวกับต่อมน้ำเหลือง
อะไรนะ
ไม่คือมันแสลง
อักเสบ
แสลงเนี่ยไปสร้างปฏิกิริยาเคมี
อันนี้ไม่มีพิธีกรนี่โชว์เลยใช่ไหม
ในร่างกายอะไรประมาณนี้แล้วเลยเกิดไปกองอยู่
โอเค
ไม่ไปไหนกองกองน้ำเหลือง
งั้นเดี๋ยวโยนเข้า พิธีกรปุ๊บมาเลย
น่าจะมีโอกาส จินนี่อย่าทะเลาะกับใคร อย่าทะเลาะกับใครไปไป